ที่บ้านอยู่กันหลายคนใช่ไหมคะ แล้วก็พอดีมีหลานยายนะคะ เป็นหลานที่เขาอยากมาอยู่ที่นี่เขาวัยรุ่นนะคะ เขาวัยรุ่นแล้ว อยากจะมาอยู่ที่นี่เบื่อบ้าน เพราะว่ามีแต่พ่อกับแม่ ก็เลยมาอยู่ แต่ด้วยความที่ว่าเขาเป็นผู้ชายแล้วก็ วัยรุ่นอายุย่าง17 ปีนะคะ แล้วโดนตามใจมา เหมือนกับเป็นอะไรที่แบบ ฝึกให้เรามีผัสสะกับเด็กรุ่นใหม่นะคะ ซึ่งเราอยู่กันแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ดังนั้นเลย โอ้ย มีหลายอย่างค่ะที่ผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยค่ะ ต้องปรับ เพราะว่าวันหนึ่งเขาเป็นประจำเลยเขาจะกินน้ำแข็ง แล้วใส่ของในตู้เย็นนะคะ คือใส่แก้วในตู้เย็น ถ้าใครเห็นก่อนก็เอาออกเสียอย่าได้ไม่แตก ช่องฟรีซนะคะ แต่ วันนั้นเขาไปตลาดแล้วก็ลืม แล้วก็ใส่แก้วไว้อีก ก็บังเอิญเห็น แล้วก็เราก็บอกว่ากลัวมันจะแตกนะคะรีบรีบออกมาแล้วก็เอาวางบนกะละมังหรือว่าอะไรก็ได้ เวลาแก้วมันแตกมันจะได้ไม่ปิ้นพลาด บอกก็บอกว่าอันตรายนะ อย่างเนี้ย ไม่ควรใส่นะในช่องฟรีซอ่ะเพราะว่าแตกหลายครั้งแล้ว อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ ยังอยากจะจับแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็บอกว่า ให้เอาใส่กะละมังนะลูก เดี๋ยวมันแตกใส่มือแล้วเศษผงมันจะเพ่นพ่าน บอกสัก4-5 ครั้งอะค่ะเขายังไม่ทำตาม เราก็เลยแบบอารมณ์ที่ว่า เอ๊ะทำไมพูดยากจังเลย เริ่มมีเสียงนะคะเริ่มตัวเราเริ่มมีเสียงดังขึ้นนะคะก็เลยนึกได้ พอนึกได้ก็เลยรีบขอโทษก็บอกว่า ยายขอโทษนะก็หลานไม่ค่อยจะฟังยายเลยขึ้นเสียงขอโทษด้วย ซึ่งเมื่อก่อนถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรม ที่อาจารย์สั่งสอนค่ะ เราก็คงจะเอาแต่ใจเรานะคะ ต้องฉุนเฉียวใส่วัยรุ่นอย่างเนี้ยค่ะ แต่พอเรามีเข้าใจขึ้นมาว่า ยิ่งพ่อครูบอกว่า ปีนี้เป็นปีที่บอกว่า อาหารเป็น เราต้องผลิตอาหารแล้วก็ ต้องไม่สร้างอาวุธอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเข้าใจว่า อาหารทางใจมันก็สำคัญ และก็อาวุธหอกดาบที่ทิ่มแทงหัวใจคนน่ะ มันไม่ดี ก็เลยมีสตินะคะ ที่จะอยู่กับวัยรุ่นทุกๆเรื่องค่ะ ไม่งั้น อยู่กับเขายากเพราะเรา64แต่เขาเพิ่ง17อะไรอย่างนี้ก็และก็โดนตามใจมามากเขาไม่นิ่งเลยค่ะ เลยต้องมีสติควบคุมอารมณ์อยู่ตลอดว่าอยู่กับเขาให้ได้นะ เพราะว่านี่คือเป็นตัวภาษาที่เราจะได้เรียนรู้มากยิ่งขึ้นนะคะ